สวัสดีครับผม มื้อนี้เรามีเมนูป่นกบแจ่วกบครับ เสิร์ฟกับนี่ครับ เสิร์ฟกับเห็ดโป๊ะ ต้มสะเดียวเลยครับ เมนูป่นกบเสิร์ฟเห็ดโป๊ะตาบครับมื้อนี้นะ มาเด้อน้องเด้อ เสิร์ฟเห็ดตาบก่อนครับมื้อนี้ ป่นกบเสิร์ฟเห็ดตาบ
เอาใส่รถบ่ บ่มีตัด บ่มีอันนั้น
ยำเอา
ยำอวดอวดรถบ่
มาผักแพว โอ้ ตอนเห็ดนะ ยำรส
ยำบดโอดแล้ว ให้มันเป็นตะกันถึงนะ
มาเด้อ กินข้าวเด้อ มาเด้อน้องเด้อ กินข้าวเดียวครับ แซ่บ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอขอบคุณหลายๆ ครับ